สวัสดีค่ะทุกคนมาเจอกันกับต่ายอีกเช่นเคยค่ะ คลิปนี้ค่ะต่ายชวนทุกคนมาบำรุงดูแลต้นพริกค่ะ แต่ก็จะเป็นการบำรุงในเชิงของการป้องกันนะคะ ทุกคนเนี่ยค่ะ ต้นพริกของต่ายตอนนี้โดนมดบุกค่ะ นี่นะคะ มดค่ะ มดดำ นะยั้วเยี้ยเลยนะคะ ทุกคน นี่ต้นนี้ก็มีค่ะ เนี่ยค่ะก็จะเห็น เนี่ยยุบยับยุบยับเดินอยู่นะคะ นี่นะ ตามกระถางค่ะทุกคนเนี่ยค่ะ อยู่ตามใบอย่างนี้ค่ะ เนี่ยก็จะมีลักษณะนี้นะคะ ซึ่งมดเนี่ยเป็นพาหะที่จะนำพวกเชื้อโรคเชื้อรานำพวกไรดำไรแดงนะคะ เพลี้ยต่างๆ มารบกวนต้นพืชค่ะ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องเริ่มต้นในการป้องกันในการกำจัดมดนะคะ วันนี้ต่ายจะใช้เป็นนี่เลยน้ำยาบ้วนปากค่ะ ทุกคนจะใช้เป็นยี่ห้ออะไรก็ได้นะคะนำน้ำยาบ้วนปากนะ ซึ่งมีส่วนผสมของน้ำมันยูคาลิปตัสนะคะ แล้วก็มีกลิ่นของมิ้นท์นะคะ ที่ทำให้มดหรือว่าแมลงตัวเล็กๆเนี่ยไม่ชอบค่ะทุกคน ต่ายจะใช้วิธีการฉีดพ่นนะ วันนี้ก็จะใช้เป็นฟอกกี้ค่ะเนี่ยค่ะ ก็เป็นฟอกกี้ขนาดเล็กนะคะ ครึ่งลิตรค่ะ ไม่ถึง1ลิตรนะ ตัวนี้คือครึ่งลิตรค่ะ เราก็เปิดฝาเลย แล้วก็เทน้ำยาบ้วนปากของเรามาเลย เตรียมช้อนไว้นะ ใช้ไม่ได้เยอะค่ะ ประมาณครึ่งช้อนเท่านั้นเอง ครึ่งช้อนถึง1ช้อนนะคะ ก็ผสมลงไปในน้ำประมาณ ครึ่งลิตรแบบนี้นะคะเทลงไปเลยค่ะทุกคนนี่นะคะ1ช้อนนี้นะคะ แล้วก็หมุนปิดฝา เวลาเราเติมน้ำลงในฟอกกี้เราให้เหลือช่องว่างแบบนี้ได้ด้วยเนาะเราจะได้เขย่าสารละลายจะได้ละลายกับน้ำนะคะ แล้วก็ทำการฉีดพ่นไปเลยค่ะ นี่ค่ะ เวลาฉีดพ่นนะ พยายามเปิดล่างใบค่ะ เพราะว่าล่างใบเนี่ย นี่ค่ะ ต่ายจะให้เพื่อนๆเห็นกันแบบชัดๆจะๆเลยนะคะ ว่าของต่ายเนี่ยเจอปัญหาหนักเลย ใต้ใบเนี่ยจะชอบมีพวกเพลี้ยมารบกวนค่ะ นี่นะคะ ฉีดไปเลย แล้วก็สูตรน้ำยาบ้วนปากนี้นะคะ ยังกำจัดพวกหนอนตัวเล็กๆนะคะ ไรดำไรแดงได้ด้วยค่ะ ไม่ใช่แค่มดนะคะ ทุกคน เนี่ยเราเอียงลำต้นแบบนี้ฉีดไปเลยค่ะ ต้องฉีดบ่อยๆนะ ไม่อย่างนั้นปัญหาเหล่านี้จะไม่หมดไปนะคะ สูตรนี้นะคะกำจัดทั้งมดแล้วก็พวกเพลี้ยอย่างที่บอกเนาะแต่ว่าต้องมีการใช้อย่างสม่ำเสมอค่ะทุกคน สัปดาห์หนึ่งจัดไปเลย2ครั้งค่ะ นี่ค่ะ ปัญหาเขานะคะ เพลี้ยหนอนแมลงตัวเล็กๆ โอ้โห ใบนี้ เต็มๆค่ะทุกคนนี่ค่ะ เต็มๆค่ะ ถ้าเพื่อนๆท่านใดนะ เห็นมดอยู่ในกระถางนะคะ ก็ ให้สันนิษฐานได้เลยนะคะ ว่าต้นพืชของเพื่อนๆโดนรบกวนแล้วค่ะ แล้วก็จะเห็นได้ว่านี่ค่ะ มดยั้วเยี้ยตามโคนค่ะทุกคน ในคลิปอาจจะมองไม่ค่อยชัดเนาะ เดี๋ยวแต่จะค้างไว้แบบนี้นะคะ ให้เพื่อนๆได้มองกันเนาะ ตรงโคนบริเวณนี้นะ จะเห็นมดเดิน ยุบยิบยุบยิบอยู่เนาะ วิธีการของต่ายนะคะ ก็คือขวดนี้แหละค่ะ เปิดเลย แล้วก็ราดรดลงไปนิดนึงค่ะ เนี่ย ให้กลิ่นบริเวณโคนต้นพริกเนี่ย มีส่วนผสมของความฉุนอยู่นะคะ ต้นพริกเขา พวกมดเนี่ยเขาจะไม่ชอบนะคะ นี่ ฉีดพ่นบ่อยๆค่ะ สูตรนี้จะไม่ได้ราดรดมากนะ ก็จะราดรดนิดๆหน่อยๆนะคะ เราจะเน้นการฉีดพ่นค่ะ ฉีดไปทุกต้นเลย เป็นพริกกะเหรี่ยงค่ะทุกคนที่ทำการปลูกในกระถางนะ พยายามเอียงไปบริเวณใต้ใบด้วย เอาให้ครบทุกต้นค่ะ แต่มีอยู่ 7 กระถางค่ะ ก็ใช้ฟอกกี้อันเล็กก็เพียงพอค่ะ ก็ทำแบบนี้นะคะ สัปดาห์หนึ่ง2ครั้งนะคะ ปัญหาพวกมดเพลี้ย ศัตรูพืชที่มารบกวนเนี่ยก็จะได้หมดไปค่ะ ใครที่ปลูกพริกแล้วก็เจอปัญหาแบบต่ายนะคะ ก็ลองใช้สูตรนี้ดูได้เลยค่ะ ก็ไม่ได้ใช้เฉพาะกับต้นพริกนะคะ ต้นอื่นๆก็สามารถใช้ได้นะ โอเคค่ะ ไว้เจอกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ